วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ได้กล่องสุ่มนะคะ จากการสั่งซื้อของคุณพิมรี่พายค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วจากรหัส ตัวนี้นะคะ ลองซูมดูรหัสก่อนนะคะ แต่ว่าทีนี้เราจะมาเนี่ยค่ะ รหัสนี้เลยค่ะ
อืม
เนี่ย นี่นะคะ รหัสนี้ ทีนี้จะมาสำรวจก่อนว่ากล่องนี้มัน ถูกเจาะหรือถูกอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากล่องสุ่มมันจะมีทองอยู่ข้างในหรือเปล่านะคะ ต้องมาลุ้นกันวันนี้ แต่เท่าที่ดูค่ะ กล่องมันก็มีรอยติดแต่ว่ามันเผยอมานิดนึงนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าแล้วเราก็จะมีรอยนิดนึง แต่ไม่แน่ใจว่า แต่มันก็ไม่ได้เจาะอะไรนะคะ แต่ว่าลองดูค่ะว่าสำรวจเท่าที่ดูทุกข้างกล่องแล้วก็ ปิดมิดชิดดีอะค่ะ แต่ทีนี้เราจะมาลุ้นทองข้างในแล้วกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมัน มีทองจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้อุปกรณ์นิดนึงนะคะ ก็ต้องลุ้นกันก่อนว่า ข้างในกล่องนี้เราจะได้ทองไหม แกะกล่องสุ่มค่ะ สั่งตั้งแต่วันที่1มกราคมค่ะ วันปีใหม่พอดีเลย เขาไลฟ์สดนะคะ เราก็เลยลองไลฟ์ดูเป็นวิตามินซีข้างใน แต่เป็นกล่องสุ่มที่อาจจะมีทองหรือไม่มีทองนะคะ เนี่ยค่ะ เอาละ แกะออกมาดูว่ามีหรือเปล่า ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย โอ้ยสงสัยจะ
มีไหมมีไหมคะ
หมดหวัง หมดหวังแล้วค่ะ ไม่มีนะคะโอ
อ้าวผิดหวังเล้ ย
อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในหมื่นกล่อง แต่ว่าไม่ใช่ผู้ที่ได้รับทองใน 3,000 กล่องนะคะ เพราะว่าเขามีหมื่นกล่องแต่ไม่มีทอง3,000 กล่องนะคะ ก็ไม่มีค่ะ
อืม